สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุสุคนมาพอกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมมีอัปเดตอัปเดตหนึ่งมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แล้วครับผู้ใดที่ติดตามเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ผมปั่นแป้งสูตรเด็ดครับสูตรนี้ผมบ่เคยลง YouTube บ่เคยบอกไผผมกำลังแต่มาอัพลง วัง สามสี่มื้อที่แล้วเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อเอาไปใส่ ไปเก็บไว้ถ่าส่งให้ เอฟ ซี ครับพ่อแม่พี่น้อง มันแตกครับพ่อแม่พี่น้องมันเกิดบัดนี้ครับมันเกิดก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง มันแตกแล้วมันสิเกิดก่อนครับเนี่ย เห็นบ่ครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยหัวเชื้อมันแตกก่อนครับมันมีห้อยแตกมันสิเกิดก่อนแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่ามาซื้อหัวเชื้อกับผมไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมเสียอธิบาย ผมอธิบายให้เบิ่งว่ามันต้องทำแบบไหนและต้อง ไปเพาะแบบไหนครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดของผมเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องผมบ่เคยลงหม่องใดมาก่อนครับแต่ที่ที่ผมลงให้เบิ่งผมขอปิดไว้สองสูตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมยังขายเสื้อเฮ็ด สูตรนี้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ของแท้นะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อหัวแป้งของแท้นะครับของแท้ขันมีดอกเห็ดของแท้เลยครับพ่อแม่ครับพ่อแม่พี่น้องสังเกตบ่ยากครับ มันจะเป็นเชื้อราครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เชื้อราครับเห็นบ่เชื้อรา มันจะขึ้นเชื้อราครับของแท้เลยนะจะขึ้นเชื้อราครับคันของปลอมสีบ่มีเชื้อราครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องซื้อไปเนี่ยผมก็สิแถมไปสี่ก้อนห้าก้อนครับแล้วแต่ เอฟ ซี ครับผมสี่ก้อนห้าก้อนหนึ่งก้อนจะเกิดประมาณสามสิบดอกผมสิอัปเดตให้เบิ่งครับไปเบิ่งกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าหลังจากเอาไว้แล้วมันเกิดแบบไหนคือจังมันต้องเกิดค่ากองคือจังต้องเกิดก่อนที่สิส่งไปให้ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเพราะว่าสูตรเนี่ยผมได้มัก ผมได้ปั่นใส่ดอกเห็ดหลายแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเชื้อมันเลย เชื้อมันเลยแรงมันเลยดันก้อนแป้งแตกก่อนครับพ่อแม่พี่น้องผมเคยเฮ็ดไว้ให้ เอฟ ซี แล้วมันเกิดค่าร่างเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้องมีแต่ดอกเห็ดเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่คืออัปเดตเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟังไปเบิ่งกันเลยครับ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปที่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องใครที่ดูคลิปที่แล้วนะครับการปั่นแป้งนะครับผมนี่คือสูตรเด็ดของผมเลยนะครับเนี่ยอันนี้ เอฟ ซี สั่งบ่ทันครับพ่อแม่พี่น้องก็กำลังจะกระจายไปกองหนึงนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูดีๆครับเนี่ยที่ผมสีอยู่เนี่ยมันแตกครับพ่อแม่พี่น้องมันแตกแล้วมันสิเกิดค่าแป้งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเห็ดโคนใหญ่เห็ดโคนเล็กนะครับ เห็ดปวกตาบนะเนี่ยมันแตกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันเริ่มแตกแล้วแล้วเชื้อราก็ขึ้นเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ย่านทรงบ่ทันอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ยครับของผมการันตีได้เลยครับเกิดทุกก้อนเกิดทุกขวดครับผมก็ครับเนี่ยเออเห็นไหมขึ้นขาวๆแล้วเนี่ยมันแตกหมดแล้วเนี่ย
อ่ามันขึ้นขาวๆแล้วเนี่ย แตกแล้ว
มันมันดันแป้งแล้วนะเนี่ยหัวเสื้อครับ คันพ่อแม่พี่น้องซื้อไปเนี่ยครับเอาไปฝังครับผมเอาไป
โรยบีโรยเลย
โรยบีโรยเลยครับผมแล้วก็ เอาน้ำเสื้อราดอีกทีหนึ่งครับผม
บีโรยไว้กับดินเลย
เนี่ยเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ผมมารีวิวให้เบิ่งครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับสูตรปั่นแป้งครับผมก็บ่มีอย่างไรครับผม แต่ที่ผมได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งน่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผมหวงไว้สองสูตรครับหวงไว้สองอย่างที่ผมไม่บอกนะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรเด็ดของผมที่ผมยังขาย สูตรอยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเบิ้งทีละครับแต่ละก่อนแต่ละก่อนเบิ้งพ่อแม่พี่น้องปูนอยู่ทั้งปูนอีกครับก็ขายไป ก็ส่งให้ เอฟ ซี ไปหน่อยนึงแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องย่านนะครับเด้อว่าสั่งจากไหนบ่เกิดแต่สั่งจากบ่าวโอเกิดแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องมีรีวิวให้เบิ้งหลายครับนี่เห็นไหมเริ่มแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่เริ่มแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับเนี่ยมันมันเอาครับตอนที่ผมปั่นเสร็จแล้วนะ พอเอาไปเก็บไว้แล้วมันเอาครับมันเห็นแดดเอาครับพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยสิเกิดคนเลยครับเนี่ยเห็นบ่มันแตกอ่ะเดี๋ยวผมเสียให้เบิ่งนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันแตกจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเคยปั่นแล้วมันเกิดค่าก้อนแล้วนะครับนะมันแท่งเกิดค่าก้อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ของผมของแท้ครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องย่านครับของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนี่ย เอฟ ซี ที่สั่งไปบ่ผิดหวังหรอกครับแต่มันต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่นำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี ที่สั่งหัวเสือชุดก่อนไปครับพ่อแม่พี่น้องก็ส่งผลงานมาหลายคนเติบอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ได้อัพลง ใน YouTube ไปให้เบิ่งส่วนหนึ่งแล้วครับแต่บัดนี้ คนที่ยังบ่เกิดนะครับพ่อแม่พี่น้องแสดงว่าพื้นที่ครับอากาศมันยังบ่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องแต่จังใดมันก็เกิดครับมันเกิดแท้แน่นอนครับนี่ ในภายหกเดือนแต่ว่าหัวเชื้อแป้งนี่ครับพ่อแม่พี่น้องมันสิเร็วแห้งครับเพราะมันเป็นสูตรเด็ดของผมเลยสูตรนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะล่ะมันเริ่มแตกแล้วมันเริ่มดันแตกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเนี่ย มันเริ่มดันแตกเริ่มเริ่มดันแตกแล้วเนี่ยนิ้วผมสีอยู่เนี่ย เริ่มดันแตกแล้วครับผมก็ย่านส่งบ่ทันอยู่ผมอยากมันเกิดค่า แป้งอยู่สิครับผมก็อยากมันเกิดค่ากองอยู่เพราะว่ามันเคยเกิดค่ากองนะครับพ่อแม่พี่น้องมันเคยดันแป้งออกมาเกิดค่ากองเลยนะ เนี่ย สำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งมานี่นะครับเด้อ ก็เดี๋ยว ผมไปเอาขวดน้ำเสือให้เบิ้งเดี๋ยวผมเสียอธิบายให้เบิ้งครับคลิปมันจะได้บ่สั่นเกินไปนะครับเนาะ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมอธิผมเสียอธิบายให้ฟังเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่สั่งหัวเสือจากผมไปแล้วพอไปหอดปุ๊บให้พ่อแม่พี่น้องเปิดฝาไว้เด้อครับเด้อ เปิดฝาไว้อย่าปิดไว้แล้วสังเกตเบิ่งน้ำมันอย่าให้น้ำมันดำเด้อครับเด้อคันถ้าน้ำดำนี่แสดงว่าทั้งจุลินทรีย์ทั้งออกซิเจนอะไรมันตายหมดครับพ่อแม่พี่น้องให้เปิดฝาไว้นะ แล้วน้ำเสามากกับปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าสักหน่อยแล้วก็เปิดไว้เขย่าจังเสียครับ เปิดไว้สำหรับคนที่ยังบ่ลงเด้อหัวเสือเด้อครับหัวเชื้อจะเก็บได้สี่เดือนถึงแปดเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ผมแนะนำให้ลง ก่อนสี่เดือนนะครับ แนะนำให้ลงก่อนสี่เดือนมันจะดีครับพ่อแม่พี่น้องที่นี่สูตรเนี่ยที่ผมเฮ็ดมาควบคู่กันนี่ครับพ่อแม่พี่น้องผมเฮ็ดมาให้ควบคู่กันเนี่ยคือ ให้เฮากลหลุม คันว่าอยากได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ให้พ่อแม่พี่น้องนี่ย่างไปหาเจ้าปวกครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าปวกที่ว่ามันล่างแล้วก็ดีครับที่มันขึ้นล่า แล้วนะให้มันขึ้นล่างสีเลยครับพ่อแม่พี่น้องให้มันเป็นสีนี่เลยเด้อเจ้าปวกครับให้มันขึ้นล่าแบบนี้แหละ เฮาก็เอาเจ้าปวกมาแล้วเฮาก็กลหลุมกลหลุมก็บ่ต้องลึกดอกเอาสักประมาณ ความสูงมันก็ซ้ำลังนี่พ่อครับพ่อแม่พี่น้องซ้ำลังนี่แหละความความสูงมันนะซ้ำฝ่ามือแหละครับซ้ำข้อมือ แล้วก็เอาจาปวกทุบๆๆแล้วก็โรยจาปวกก่อนครับพ่อแม่พี่น้องโรยจาปวกเสร็จแล้วตามด้วยก้อนแป้งนะ เพราะว่าผู้ใดสั่งไปผมจะแถมทั้งก้อนแป้งทั้ง ผู้ใดสั่งหัวเชื้อผมจะแถมทั้งก้อนแป้งเพราะว่าก้อนแป้งนี่เป็นคือสูตรเด็ดเลยคือหัวเชื้อคลิปที่แล้วใครได้ดูคือหัวเชื้อสูตรเด็ดเลยนะก้อนแป้ง ก้อนหนึ่งนี่ครับพ่อแม่พี่น้องก้อนหนึ่งมันจะเกิดฮอดสามสิบดอกครับ ประมาณสามสิบดอกประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ก้อนแตกก็บ่เป็นหยังครับเอาลงทั้งก้อนเลยก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวปลวกมันจะไปแทะเองเฮาเอาลงทั้งก้อนจังซี่เลยบ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้องสมมติว่าเฮาลงเรียงกันให้เรียงห่างๆจังซี่เด้อครับเรียงห่างๆประมาณนี้เด้อประมาณสองคืบครับเรียงห่างกันประมาณสองคืบเรียงอยู่ในหลุมนะประมาณสองคืบ แต่ก้อนแป้งแตกไม่เป็นไรครับแตกไม่เป็นไรเฮาปงทั้งก้อนเลยก็ได้แต่เดี๋ยวปลวกมันสิแทะของมันเองมันสิแทะไปเองครับหลังจากที่เราวางก้อนแป้งแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สมมติว่าเฮากลหลุมไปแล้วเฮาลงเจ้าปลวกไปแล้วเฮาวางก้อนแป้งเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องวางก้อนแป้งเสร็จแล้ว เราตามด้วยหัวเชื้อ ครับพ่อแม่พี่น้อง เอาหัวเชื้อตัวนี้ครับใส่บัวครับผสมน้ำถ้าอยากให้เข้มข้นที่สุดเลยห้าลิตรกับสิบลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือลังข้นก็บ่ต้องผสมเลยราดไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ราดไป พอราดเสร็จแล้วเฮาก็เอากิ่งไม้ผุๆน้อยๆ เอากิ่งไม้น้อยๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเอากิ่งใหญ่หลายไปไหนบางคนเนี่ยโอ้โหสูงเป็นกองปวกจอมโพ้นเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่า เอฟ ซี ส่งมาให้ผมเบิ่งนี่ลางคนเฮ็ดเป็นสำคัญรถพุ่นน่ะบางคนคนน่ะสูงสำคัญรถ <laughs> มันจะเกิดซ่าครับ ให้เฮาหักกิ่งน้อยๆปวกมันจะแทะผุเร็วครับเพราะว่าเฮาก็อาศัยปวกมันแทะนำเห็ดปวกต้องอาศัยปวกนะ
นี่โรยไม่ได้อะ
พอเฮาเอาแทะเอ้ยพอเฮาเอากิ่งไม้น้อยๆลงปุ๊บกิ่งอะไรก็ได้ที่ไม่มีพิษนะเฮาก็เอาปงครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เอาปงทับเลย ครับแล้วทีนี้เราก็เอาใบไม้กวาดใบไม้มาถมนิดนึงแล้วเราก็กลบดินเลยครับพ่อแม่พี่น้องกลบดินเสร็จแล้วเอาน้ำเปล่ามาลดให้ชุ่มครับ แล้วก็ แล้วคนก็ว่าถามผมมาว่าหลังจากเรากลบดินแล้วเราต้องเอาอะไรปกหน้าดินไหม ปกก็ได้บ่ปกก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องคันนาฝนบ่ต้องปกก็ได้คันนาแล้งต้องปกนะให้ดินมันคงความชื้นอยู่ตลอดครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับสูตรเด็ดของผมครับ เนี่ยที่แถมควบคู่กันไปครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผมกำลังสิออกไปส่งให้ เอฟ ซี เด้อผมกำลังสิออกไปส่งให้ เอฟ ซี หาเจ้าครับมานี่กำลังสิออกไปส่ง นี่ครับ เบิ่งจ้ะล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนเด้ครับนี่ผมก็เพาะเองหลายอยู่ครับ ก็เดี๋ยวสิเอาไปเพาะเองเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งดอก ดูดูแล้วเราน่าจะได้เอาลงเองสักระยะหนึ่งนั่นเนี่ย สักก้อนหนึ่งนั่นเนี่ยเอ้ยสักครึ่งหนึ่งนั่นเนี่ยดูดูแล้วมันจะเกิด เพราะว่าผมเคยเฮ็ดแล้วมันเกิดคารังเลยครับพ่อแม่พี่น้องเกิดคารังเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเด้อผมก็อยากทายเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องว่าหัวเชื้อของผมเนี่ย การันตีของแท้แน่นอนหัวเชื้อจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องจำไว้เลยเด้อหัวเชื้อถ้าเราปั่นด้วยดอกเห็ดจริงนะ แป้งตัวนี้ที่ผมที่ผมปั้นอ่ะคลิปที่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้าไปเบิ้งเนี่ย มันเป็นดอกเห็ดตาบ ครับ ของจริงเลยครับพ่อแม่พี่น้องเฮาปั่นใส่ถ้าหัวเชื้อของจริงมันจะขึ้นราแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ขึ้นราครับพ่อแม่พี่น้องคันของแท้จำไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องถ้าของแท้ยังไงขึ้นราแต่ถ้า ของปลอม มันจะไม่มีราขึ้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเรื่องจริงครับนี่ผมบอกสูตรเด็ดให้แล้วนะครับผู้ใดสั่ง กับผมไม่มีผิดหวังแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องผมกล้าการันตีได้เลยครับเพราะว่า เอฟ ซี เริ่มทยอยทยอยส่งผลงานกันมาเยอะแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมมีรีวิวให้เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คือจังสิพ่อสำนีแหละครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสั่งนี่ครับผู้ใดสั่งน้ำเชื้อ ที่ผมหมักไปวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะแถมสูตรเด็ดคือก้อนแป้งครับพ่อแม่พี่น้องใส่ควบคู่กันไปผมก็ได้อธิบายขั้นเบื้องต้นแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มา อัปเดตให้เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องว่าก้อนแป้งที่เก็บไว้ในรังมันเป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจะหลักแตกเต็มอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ก้อนเสื้อนี่ผมเริ่มบอกไปครับพ่อแม่พี่น้องก้อนเสื้อนี่นะครับ คันว่าไม่ไหม้อะไม่ไหม้เลยที่ล่าไม่ยังบ่ขึ้นคันผมส่งไปให้ละบี้ได้ครับบี้เลยก็ได้ครับผมแต่ที่ว่าคันว่ามันขึ้นล่าแล้วมันแตกจังซี่แล้วที่ผมบ่อยากให้บี้ที่ผมอยากให้ลงหลุมจังซี่เลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะสาเหตุอะไรเพราะบางทีเชื้อมันเกิดแล้วในก้อนแป้งครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเราไปบี้มันจะหัก มันจะแตกมันจะตายหมดครับพ่อแม่พี่น้องให้ระวังไว้อย่างนี้เลยครับให้ระวังไว้เดี๋ยวปลวกมันจะแทะ ส่วนที่ไม่เกิดออกไปเองครับมันจะแทะกระจายออกไปเองปลวกมันจะแทะกระจายกระจายออกไปเลยเลยครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องย่านปลวกมันแทะของมันเองครับ ปลวกมันจะแทะของมันเอง แต่ถ้าใหม่ๆเลยครับถ้าใหม่ๆเลยเราไปถึงปุ๊บเราบี้ได้เลยเราบี้ก้อนแป้งเลยเราบี้แล้วโรยๆเลยแต่ถ้า มันเป็นก้อนอย่างนี้มันแตกอย่างนี้แล้วครับเนี่ยมันแตกจังสี่เราเฮ็ดมันพร้อมที่จะเกิดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผมแนะนำให้ลงเป็นก้อนจังสี่เด้อครับให้ปงไว้จังสี่เด้อคันสมมติว่าผมส่งไปแล้วล่ามันขึ้นแล้วครับให้ปงไว้จังสี่เด้อเดี๋ยวมันจะแทะของมันเองก็ปงห่างๆสิแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าใจตามนี้นะครับนะ คลิปวิดีโอนี้ผมจะส่งให้คุณคำศรีชาวโพ ที่อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับแป้งอันนี้แป้งสุดยอดแล้วครับอันนี้หัวเชื้อแบบสุดยอดเลยมันจะเกิดแล้วนะตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเฉพาะตัวที่มันแตกแล้วให้ คุณคำศรีเลยครับ ตัวนี้แจ๋วเลย มันขึ้นมันเกิดเยอะแล้ว เนี่ยมันแตกๆอยู่ครับเนี่ยแตกๆก็
ต้องมาวางห่างๆเวลาเอาไว้ในนั้นเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเกิดหมดเดี๋ยวก็กินในกล่อง
ใครสั่งวันนี้พิเศษเลยครับสี่ก้อนอ่ะเอาไปสี่ก้อนเลย ครับสี่ก้อนนะสำหรับของคุณปนัดดาหรือคุณคำศรีครับสี่ก้อนพร้อมหัวเชื้อนะครับนะ ครับสี่ก้อนเลยครับ สี่ก้อนเอาวางห่างๆเลยนะเอาวางห่างๆประมาณนี้นะพอไปถึงแล้วเอาวางห่างๆนะ ขุดหลุมเสร็จแล้ววางห่างๆแล้วก็ จะเอาปลวกข้างล่างเอาแป้ง วางข้างบน เดี๋ยวปลวกมันจะแทะไปเองปลวกมันจะแทะแป้งไปเองแล้วก็ ลด
หรือไม่ลองโรยสักก้อนก็ได้
ใส่บัวตามด้วยหัวเชื้อแล้วก็หักกิ่งไม้เล็กใส่
โรยสักก้อนก็ได้ดีลองดู
ฝังดินครับ เป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เบิ่งไปแล้วเป็นยังไงครับ สูตรนี้คือสูตรเด็ดของผมเลยนะครับ เฉพาะสูตรที่ว่าผมหมักลงถังไปนั่นครับ ใส่กากน้ำตาล ใส่เจ้าปวกใส่ข้าวสุกใส่กะปิ มันก็พอแห้งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมันก็เสื่อยแห้งอยู่แล้วครับแต่สูตรนี่คือสูตรเด็ดของผมเลยสูตร ปั่นแป้งครับพ่อแม่พี่น้องโดยใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าใส่บ่ได้เด้อครับมันสิแตกหมดย่ำหัวเสือมันดันมันแตกหมดครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกก้อนนึง เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องมันดันแตกหมดเลยครับเห็นบ่ ผมเคยใส่ร่างไว้มันมันเกิดเต็มร่างเลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มันสิบ่ไหวแล้วครับมันจะไม่ไหวแล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่ จะสั่งชุดต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสิแถมไปให้หมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมแนะนำให้เอาปงไว้ซื้อนะครับนะอย่าไปบีบเด้อครับสำหรับเชื้อ เชื้อมันเริ่มแตกแล้วอย่าไปบีบมันนะเอาวางไว้วางไว้เดี๋ยวปวกจะคาบไปเองครับพ่อแม่พี่น้องเอาตามที่ผมบอกเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็เมื่อนี้ว่ามีอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้องก็เอามาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะว่าของผมของแท้แน่นอนของจริงแน่นอนและก็มี เอฟ ซี หลายคนเริ่มส่งผลงานเข้ามาแล้วจริงแน่นอนครับสูตรไหนขันบ่ได้ผม บ่ได้ผลผมสิบ่เอามาอัพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเป็นอันขาดครับพ่อแม่พี่น้องผมจะเอาเฉพาะที่มันได้ผลจริงๆของแท้จริงๆมาอัพสู่กันฟังครับพ่อแม่พี่น้อง ของผมของแท้แน่นอนครับของแท้จะโชว์หน้าโชว์ตาแบบนี้ครับ ถ้าของปลอมจะไม่โชว์หน้าโชว์ตาให้เราเห็นจำไว้เลยครับพ่อแม่พี่น้องของผมของแท้การันตีแน่นอนเกิดทุกขวดเกิดทุกก้อนครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่สั่งจากผมนะครับพ่อแม่พี่น้องนะสำหรับวันนี้ก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้มีความสุขความเจริญทวนหนักเงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยโควิดนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวโออินดี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ